ดอดาวของเรานะครับมีการติดลบเกิน 60% 70% 80% อันนี้แหละนะครับถึงจะเกิดขั้นวิกฤตเกิดขึ้นในพอร์ตของเรา
You stay on my mind every day and every night. You do. You stay.
สวัสดีครับ ผม Benz Kittiwat นะครับ Wealthy Robot Trading โปรแกรมที่จะเปลี่ยนการเทรดของทุกคนให้ง่ายไปตลอดกาลครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามคำถามหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับคำว่าดอดาวฮะดอดาวทุกคนเนี่ยนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยแต่นะครับอาจจะรู้ไม่จริงก็ได้นะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของดอดาวให้มันมากจนเกินไปนะครับ เพราะการที่จะเกิดดอดาวสูงขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของตัวเราเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราเกิดการ overtrade นะครับมันก็อาจจะทำให้การดึงดอดาวตรงนี้สูงมากขึ้นก็ได้นะครับ ทีนี้คนใหม่อาจจะงงว่าเฮ้ยดอดาวมันคืออะไรนะ มันเอาไว้ดึงดาวหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะทุกคนดอดาวก็คือนะครับตัวเลขติดลบในพอร์ตของเรานะครับจะสูงจะต่ำอย่างเงี้ยนะครับมันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง หรือว่ามันขึ้นอยู่กับการเทรดนะครับของตัว EA ตัวนั้นนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของการเทรดนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะครับว่าดอดาวสูงนะครับมันจะเกิดอันตรายมากน้อยขนาดไหนนะผมมีค่าเกณฑ์ไว้ให้ทุกคนจำนะครับว่าการที่จะทำให้พอร์ตเราเกิดความเสียหาย หรือว่าเกิดความเสี่ยงมากขึ้นเนี่ยนะครับในค่าระยะดอดาวหรือค่าติดลบในพอร์ตของเราเนี่ยจะต้องไม่เกิน 60% ของเงินลงทุนของเรานะครับถ้าเกิดดอดาวของเรายังไม่เกิน 60% ในเงินลงทุนของเรา ถือว่าพอร์ตยังปกตินะยังปลอดภัยยังสามารถเข้าไปจัดการบริหารช่วยเขาได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าดอดาวของเรานะครับมีการติดลบเกิน 60% 70% 80% อันนี้แหละนะครับถึงจะเกิดขั้นวิกฤตเกิดขึ้นในพอร์ตของเรา เพราะฉะนั้นนะครับถ้าพอร์ตเรายังติดลบไม่เกิน 60%ในเงินลงทุนของเราในพอร์ตนั้นเนี่ยถือว่ายังโอเคนะเรายังสามารถจัดการหรือตัดสินใจอะไรได้บางอย่างนะครับทุกคนอย่าไปกดดันหรือว่าไปรับแรงกระแทกนะครับกับความ panic ของเราในเรื่องของดอดาวตรงนี้นะครับทุกคนฝากไว้แล้วกันนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยตกม้าตายอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเห็นตัวเลขติดลบเยอะหน่อยนะครับดอดาวขึ้นเยอะหน่อยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดการตัดสินใจกลัวนะครับว่าเฮ้ยความกลัวนี้เกิดขึ้นเราจะต้องรีบตัด cut ไม้ลืมไปว่าเรามีการวางแผนหรือการบริหารจัดการรอไว้อยู่แล้วนะครับมันจะเกิดให้เราขาดสติในการจัดการหรือการบริหารหรือการวางแผนที่เราเดินเนี่ยนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับในเรื่องของดอดาวไม่ต้องไปซีเรียสถ้าพอร์ตเรายังติดลบไม่เกิน 60% นะครับสุดท้ายถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ